เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ตรี โท และเอก ทั่วราชอาณาจักร ผู้ที่
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ธงขึ้นตรง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์โดยสิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้า นมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้า นอบน้อมพระสงฆ์
นักเรียนทั้งหมดนั่ง
สี่นะครับในการสอบ ดังนั้นขอความร่วมมือกับพวกเรานะครับ ตั้งใจทำข้อสอบ แล้วก็นักเรียนที่ไม่ได้สอบนะครับ ก็จะเรียนตามปกตินะครับ กราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์ครับขึ้น
แม่กองธรรมสนามหลวงให้ฟังก่อน คำปราศัยแม่กองธรรมสนามหลวงวันเปิดสอบธรรมสนามหลวงธรรมศึกษา วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านประธานอำนวยการกรรมการกำกับห้องสอบและนักเรียนผู้สอบธรรมศึกษาทุกคน ความเสื่อมก็ดีความเจริญก็ดีของกิจการพระพุทธศาสนาและของชาติบ้านเมืองไทยย่อมขึ้นอยู่กับการศึกษาเป็นสำคัญ ประชาชนผู้รู้ธรรมและปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในธรรมย่อมได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองดีสามารถนำพาตนเองและสังคมร่วมส่วนรวมให้บรรลุถึงความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ทั้งในทางโลกทั้งในทางธรรม หากเป็นพุทธศาสนิกชนก็นับว่าเป็นสมาชิกแห่งพุทธบริษัท ในฐานะอุบาสกอุบาสิกาที่มีความที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นหากพวกเราชาวพุทธทุกคนศึกษาพระธรรมอย่างถูกต้องจริงจังและรอบคอบตามกระบวนการอันชอบด้วยหลักพระไตรปิฎก และคัมภีร์สำคัญอันอ้างอิงเชื่อถือได้ โดยยึดถือหลักสูตรที่คณะสงฆ์ได้ตั้งไว้อย่างสมบูรณ์แล้วเป็นสำคัญ ทุกท่านก็จะเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นผู้มีทิฏฐิคือความเห็นตรงกัน เป็นทิฏฐิสามัญญตา เมื่อเห็นตรงกันปฏิบัติสอดคล้องกันตามธรรมหลักพระพุทธศาสนาหลักพระพุทธธรรมแล้ว สามัคคีธรรมก็ย่อมบังเกิดขึ้นในหมู่ผู้ที่เห็นทิฏฐิเห็นชอบเสมอกันดังนี้ ความมั่นคงสถาพรย่อมบังเกิดแก่สถาบันหลักของชาติโดยพร้อมเพรียง คฤหัสถ์ผู้ศึกษาผู้เรียนรู้พระพุทธศาสนาอย่างถูกต้องของแท้ย่อมเข้าถึงธรรมและอาจเผยแผ่ธรรมโดยชอบด้วยหลักการ และชอบด้วยกระบวนการแห่งการไม่ว่าร้ายไม่ทำร้ายเป็นเบื้องต้น เป็นกำลังสนับสนุนของคณะสงฆ์ในการทำรงรักษาพระศาสนาได้ จึงขอให้ท่านผู้บริหารการศึกษาจงพยายามช่วยกันรักษาและพัฒนากระบวนการจัดการพุทธศาสนา พุทธศาสนศึกษาสำหรับคฤหัสถ์ ให้เป็นไปตามอุดมการณ์ของบุรพาจารย์ ที่มีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส และเจ้าพระคุณสมเด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงสิริชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าเป็นปฐม เพื่อให้พระพุทธศาสนายังคงประดิษฐานอยู่อย่างมั่นคง เป็นนกลไกในการสร้างเสริมคุณสมบัติที่พึงประสงค์สำหรับพุทธศาสนิกชน ตามพระบรมราโชบายในรัชกาลที่เก้าที่พระราชทานไว้เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ความตอนหนึ่งว่า เมื่อชาวพุทธรู้ธรรมปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องทั่วถึง พระศาสนาก็จะมั่นคงขึ้นได้ ทั้งนี้เพราะเหตุที่บ่อนเบียนพระศาสนาให้เศร้าหมองนั้น มักจะมาจากการกระทำของชาวพุทธผู้ไม่รู้ไม่เข้าใจและไม่ปฏิบัติตามธรรมะนั่นเองเป็นสำคัญ วันนี้เป็นวันเปิดสอบธรรมสนามหลวงของธรรมศึกษาชั้นตรีโทและเอกทั่วราชอาณาจักร ผู้ที่เข้าสอบล้วนได้ผ่านการเรียนมาแล้ว โดยจึงเข้ามาทดสอบความรู้หรือประเมินผลของความรู้ของตนของตน จึงขอให้ผู้จัดและผู้เข้าสอบธรรมศึกษาในสนามสอบแห่งนี้ รำลึกถึงความเพียรชอบในการศึกษาตามหลักสูตร และตั้งปณิธานว่าจะเป็นศาสนิกชนที่ดี เป็นพลเมืองที่ดีของชาติบ้านเมืองต่อไป ทั้งกับทั้งขอเน้นย้ำให้ทุกท่าน จงจัดการสอบและทำข้อสอบโดยสุจริต นับเป็นบุญกิริยาเบื้องต้นที่นำพาให้ท่านงอกงามในพระบวร ในพระบวรพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไป ขออนุโมทนากุศลจิริยาของเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกระดับ ตลอดถึงสาธุชนผู้บริหารการศึกษาและผู้สนับสนุนกิจการของคณะสงฆ์ด้วยกุศลจิตและด้วยสามัคคีธรรม ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย บรรลุถึงความรุ่งเรืองในพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลเป็นนิจเทอญ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์แม่กองธรรมสนามหลวง อันนี้เป็น คำปราศัยหรือคำปรารภของแม่กองธรรมสนามหลวงที่ท่านได้จัดจัดสอบ พร้อมกันทั่วทั่วราชอาณาจักรในวันนี้เป็นการสอบธรรมศึกษา ทุกชั้น ท่านก็ให้คำ คำปราศัยมาคือได้ประกาศทั่วราชอาณาจักร ทั้ง คณะใหญ่และก็คณะธรรมยุต ท่าน ที่ สนใจในการศึกษาในหลักธรรมที่ได้เรียนมาทั้ง ใน ใน ในเทอมที่ เราได้ได้เรียน หลักธรรมะในวันใน ใน ชั่วโมงแรกตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นวิชากระทู้ธรรม เราต้องอธิบายธรรมะที่ท่านให้มาแล้วเราก็เอา กระทู้ไปเชื่อมเข้าไปตามที่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้มา อบรมได้มาสอบได้มาสอน วันนี้ก็ให้เราทำ ข้อสอบให้ได้ดีทุกคนทุกท่าน แล้วก็ช่วงบ่ายช่วงบ่ายก็จะเป็นวิชา ธรรมะ แล้วก็พุทธประวัติแล้วก็ วิชาศีลธรรม ในการสอบ ของธรรมศึกษาเป็นการสอบวันเดียวส่วนนักธรรมนั้นของพระภิกษุสามเณรก็สอบทั้งสี่วันวันละ วันละหนึ่งวิชาเหมือนกันเป็นหลักสูตรเดียวกันที่ คณะสงฆ์ได้จัดการ เรียนการสอนการสอบสอบวัดความรู้วันนี้เราก็ต้องทำให้ได้ตามที่ท่านได้กำหนดมาตามเวลานั้น เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน ทั้ง คณะกรรมการทั้งนักเรียนผู้ขอเข้าสอบจงมีความสุขความเจริญทุกๆท่านเถิด
เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ตรีโทและเอกทั่วราชอาณาจักร ผู้ที่